ถ้าคนที่คุณรักทิ้งคุณไปโดยไม่บอกเหตุผล และ15 ปีต่อมาคุณกลับพบว่าเขากลายเป็นเศรษฐี คุณจะยังเชื่อไหมว่าเขาทิ้งคุณเพราะรัก หรือเพราะมีความลับบางอย่างที่อันตรายยิ่งกว่าความจน นี่คือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เก็บขยะเลี้ยงลูกมาครึ่งชีวิต แต่เมื่อความจริงเปิดเผยทุกสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดกลับพังทลาย เสียงลมพัดแรงกลิ่นเหม็นจากกองขยะลอยเข้าจมูก หญิงสาวก้มหน้ามือหยาบกร้านคุ้ยถุงพลาสติกเก่า เหงื่อไหลตามขมับผสมฝุ่นดำเหนียวเหนอะ เธอชื่อ มล 15 ปีมาแล้วที่ชีวิตเหลือเพียงลูกชายวัยขวบเศษ และกองขยะที่กลายเป็นแหล่งรายได้เดียว ทุกเช้ามลลากรถเข็นเหล็กเก่า เสียงล้อเสียดพื้นดังกึกกัก ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นดี เธอก็ออกเดินแล้ว คนในตลาดมองด้วยสายตาเวทนา บางคนหัวเราะเยาะ บางคนปิดจมูกหนี แต่มนไม่สนเธอต้องหาเงินซื้อข้าวให้ลูก ลูกชายโตขึ้นในกลิ่นขยะ ในบ้านสังกะสีที่ร้อนเหมือนเตา แต่เขาไม่เคยบ่นไม่เคยถามถึงพ่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง มนเห็นข่าวในทีวีเก่าๆที่มีภาพสั่น ชื่อสามีเธอโผล่ขึ้นมา ชายที่เคยหนีหายไปกลับกลายเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ หัวใจมลเต้นแรง มือสั่นจนขวดพลาสติกตกพื้น ภาพชายในสูทหรูยืนยิ้มต่อหน้ากล้อง มันคือหน้าเดิมที่เธอเคยกอด วันที่เขาจากไปเขาทิ้งแค่จดหมายแผ่นเดียว จดหมายนั้นเปื้อนน้ำตา เขาบอกว่าขอโทษมนฉันต้องไปเพื่อให้เธอสบาย แต่มนไม่เคยสบาย เธอต้องกินข้าวบูดต้องอดนอนต้องล้างขยะมือเปื่อย คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังเหมือนหัวใจเธอแตก มนนั่งมองรูปเก่าของเขาในแสงไฟสลัว แล้วลูกชายถามขึ้นเสียงเบา เสียงลมพัดแรงกลิ่นเหม็นจากกองขยะลอยเข้าจมูก หญิงสาวก้มหน้ามือหยาบกร้านคุ้ยถุงพลาสติกเก่า เหงื่อไหลตามขมับผสมฝุ่นดำเหนียวเหนอะ เธอชื่อ มน 15 ปีมาแล้วที่ชีวิตเหลือเพียงลูกชายวัยขวบเศษ และกองขยะที่กลายเป็นแหล่งรายได้เดียว ทุกเช้ามนลากรถเข็นเหล็กเก่า เสียงล้อเสียดพื้นดังกึกกัก ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นดี เธอก็ออกเดินแล้ว คนในตลาดมองด้วยสายตาเวทนา บางคนหัวเราะเยาะ บางคนปิดจมูกหนี แต่มนไม่สนเธอต้องหาเงินซื้อข้าวให้ลูก ลูกชายโตขึ้นในกลิ่นขยะ ในบ้านสังกะสีที่ร้อนเหมือนเตา แต่เขาไม่เคยบ่นไม่เคยถามถึงพ่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง มนเห็นข่าวในทีวีเก่าๆที่มีภาพสั่น ชื่อสามีเธอโผล่ขึ้นมา ชายที่เคยหนีหายไปกลับกลายเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ หัวใจมลเต้นแรง มือสั่นจนขวดพลาสติกตกพื้น ภาพชายในสูทหรูยืนยิ้มต่อหน้ากล้อง มันคือหน้าเดิมที่เธอเคยกอด วันที่เขาจากไปเขาทิ้งแค่จดหมายแผ่นเดียว จดหมายนั้นเปื้อนน้ำตา เขาบอกว่าขอโทษมนฉันต้องไปเพื่อให้เธอสบาย แต่มนไม่เคยสบาย เธอต้องกินข้าวบูดต้องอดนอนต้องล้างขยะมือเปื่อย คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังเหมือนหัวใจเธอแตก มนนั่งมองรูปเก่าของเขาในแสงไฟสลัว แล้วลูกชายถามขึ้นเสียงเบา แม่พ่อไปไหนเหรอ เสียงเด็กชายสั่นเครือ มลนิ่งมือกำรูปแน่น สายตาเหม่อมองฝนที่กระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ พ่อเขาไปทำงานไกลลูก เสียงเธอสั่นแต่ฝืนยิ้ม ลูกไม่ถามต่อเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วเดินไปนอน เมื่อไฟในบ้านดับมนเปิดกล่องไม้เก่าที่ซ่อนไว้ใต้เตียง ข้างในมีแหวนแต่งงานเก่าๆ กับซองเอกสารหนึ่งที่เธอไม่เคยกล้าเปิด นิ้วเธอสั่นเมื่อดึงกระดาษออก กระดาษเก่ามีคราบน้ำตาและรอยพับหลายชั้น แต่เมื่อสายตาเธออ่านถึงบรรทัดล่างสุด หัวใจเหมือนหยุดเต้น ฉันจำเป็นต้องจากไปเพราะเงินที่นายใหญ่ต้องการ พวกเขาขู่จะทำร้ายมนกับลูกถ้าฉันไม่ยอม เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆ มนยกมือปิดปากน้ำตาไหลไม่หยุด ภาพวันนั้นย้อนกลับเข้ามาวันที่เขาเดินออกจากบ้าน เสียงรองเท้าบนพื้นซีเมนต์เปียกน้ำฝน เขาหันมามองแค่แวบเดียวก่อนจะหายไปในเงามืด ตอนนั้นเธอคิดว่าเขาทิ้งเพราะจน แต่วันนี้ทุกอย่างเริ่มไม่เหมือนเดิม ชื่อนายใหญ่ในจดหมายนั้น มันคือใครกันแน่ มนตัวแข็งรู้สึกได้ถึงแรงเต้นของหัวใจที่ดังก้องในหู สายตาเธอจับจ้องที่กำไลนั้นมันวาวแสงเย็นเฉียบ ชายชุดดำโน้มตัวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมราคาแพงตัดกับกลิ่นขยะที่ติดตัวมน นายใหญ่อยากให้คุณไปด้วยครับ เสียงนั้นเรียบแต่แฝงแรงกดดัน มนถอยหลังอีกก้าวมือกำจดหมายแน่น ฉันไม่มีอะไรต้องไปกับใครทั้งนั้น เธอสวนกลับเสียงสั่นแต่เด็ดเดี่ยว ชายคนนั้นยิ้มบางๆ ถ้าอย่างนั้นลูกของคุณจะปลอดภัยได้ไหม คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอก เลือดในกายเย็นลงทันที มนเงียบไปหัวสมองหมุนติ้ว ลูกชาย ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียว เธอหมุนตัวจะวิ่งแต่แขนถูกคว้าไว้แน่น อย่าทำให้เรื่องยากเลยครับ เสียงเขาเย็นเยียบ ดวงตาสีดำสนิทของชายคนนั้นสะท้อนแสงแดดระยิบ มนสะบัดตัวสุดแรง แต่ทันใดนั้นเสียงแตรรถก็ดังลั่น ร่างชายชุดดำชะงักแล้วเธออาศัยจังหวะนั้นพุ่งหลบ วิ่งข้ามถนนฝ่าเสียงตะโกนไล่หลัง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิด เธอไม่รู้จะไปไหนแค่รู้ว่าต้องกลับไปให้ถึงบ้าน เท้าเปล่าของเธอเหยียบยางแตกและเศษแก้ว เลือดซึมแต่เธอไม่หยุด เมื่อถึงบ้านประตูไม้เปิดอ้า ข้างในเงียบสนิท ไม่มีเสียงลูกไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ มนยืนอยู่กลางห้อง ฝุ่นปลิวว่อนในแสงอาทิตย์ยามบ่าย ทุกอย่างนิ่งงัน บนพื้นมีตุ๊กตาผ้าของลูกชายตกอยู่ขาดครึ่งตัว ลูก เสียงเธอแผ่วเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย เธอวิ่งหาทั่วบ้าน เรียกชื่อซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ จนสายตาเหลือบเห็นซองจดหมายวางบนโต๊ะไม้ กระดาษสีขาวสะท้อนแสงเหมือนจะกลืนทุกอย่างรอบตัว มือเธอสั่นเมื่อเปิดออก ข้างในมีเพียงข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ดี ถ้าอยากเจอลูกมาที่เดิม ไม่มีชื่อไม่มีลายเซ็น แต่กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆบนกระดาษนั้น คือกลิ่นเดียวกับชายชุดดำที่หน้าตึก มนยืนนิ่งอยู่นาน ก่อนเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยประกายแข็งกร้าว เธอหยิบแหวนแต่งงานสวมกลับที่นิ้ว เก็บจดหมายใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับ ลมเย็นพัดผ่าน เสียงฝนตั้งเค้าไกลๆบนท้องฟ้า และในเงามืดสุดถนน รถสีดำคันเดิมจอดรออยู่แล้ว ประตูรถเปิดออกช้าๆ มนก้าวขึ้นไปโดยไม่พูดอะไร สายตาแน่วแน่ไปข้างหน้า ราวกับรู้ดีว่าครั้งนี้เธอจะไม่หนีอีกต่อไป รถเคลื่อนออกช้าๆท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง ทิ้งไว้เพียงบ้านไม้เก่าและตุ๊กตาขาดครึ่งตัว ที่ยังนอนนิ่งอยู่ตรงพื้น ในความเงียบที่บอกเพียงอย่างเดียว ความจริงทั้งหมดกำลังรอเธออยู่ข้างหน้า